สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวล้อมือสองขอบ สิบห้า นะครับ เป็นล้อลายใบพัดขอบแดงนะครับ ขอบ สิบห้า นะครับผม เดี๋ยวมาชมสภาพกันเลยนะครับผม นี่ครับ ล้อก็อาจจะมีรอยบ้างนะครับผมตามการใช้งานนะครับ แต่สภาพโดยรวมคือสวยทุกล้อนะครับผม มีรอยบ้างนิดหน่อยนะครับ ตามขอบนะครับ เดี๋ยวให้ดูกันทุกวงนะครับผม ช้าๆชัดๆไปเลย นี่นะครับ มีรอยตามขอบนิดหน่อยนะครับ โดยรวมแล้วสภาพสวยทุกวงนะครับ นี่ครับ รอยนิดๆหน่อยๆนะครับผมตามการใช้งานนะครับ ล้อมือสองครับมาดูวงต่อมานะครับ นี่นะครับผมก็จะมีรอยนิดหน่อยนะครับ ครับสำหรับล้อชุดนี้เป็นล้อขนาดสี่รูร้อยนะครับผมสำหรับรถเก๋งเล็กทั่วไปนะครับผมใส่ได้หมดนะครับ เดี๋ยวเรามาชมยางกันเลยนะครับผมยางก็จะเป็นยางหนึ่งเก้าห้า ห้าห้าสิบห้านะครับผม ปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับผมปีสองพันยี่สิบเอ็ด ยางก็ยังถือว่าปียังใหม่อยู่นะครับผมสภาพดอกยางก็ถือว่าสวยใช้ได้นะครับผมนี่ครับเดี๋ยวให้ดูทุกเส้นนะครับผมสภาพดอกยางก็พอๆกันนะครับผมเป็นยางไลซิ่งนะครับเป็นยางไลซิ่งนี่ครับยางไลซิ่งนะครับนี่นะครับสำหรับชุดนี้นะครับผมก็ทางร้านของเราก็ขายอยู่ที่ราคา หกพันเก้าร้อย บาทนะครับผมสำหรับลูกค้าที่สนใจก็สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับผมร้านของเราตั้งอยู่ที่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับผมเบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง เก้า หนึ่ง นะครับผมหรือท่านใดสะดวกเข้ามาชมที่ร้านก็ได้นะครับผมร้านอยู่ติดกับถนนสามศูนย์สี่นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดี